คลิปก่อนหน้านี้สอนทำพะแนงแบบง่ายๆก็คือไปซื้อพริกแกงสำเร็จรูปมานะครับ ต่อไป เมนูถัดมา ถือเป็นคลิปที่3แล้วกัน เราจะมา ทำ เขาเรียกอะไรแรปตอนนี้ เราตั้งกระทะไว้อุณหภูมิประมาณ 120 องศาที่รู้เพราะว่ามันเป็นกระทะไฟฟ้า ก็ปานกลางอุณหภูมิปานกลางนะครับแล้วก็เอาแผ่นแป้งเนี่ยไปจี่ กลับข้างไปมา จนกระทั่งมันนิ่มๆ ได้แล้ว จะเอาเข้าไมโครเวฟก็ได้นะครับก็ ประมาณ 45 วินาที โอเคขั้นตอนต่อไป ม้วนตอนนี้เราอุ่นแผ่นแป้งเรียบร้อยแล้ว เราก็มา จัดผักกันก่อน อยากกินอะไรก็ใส่ไป มีแตงกวา มะเขือเทศ แครอท จากนั้น ตักแกงพะแนงของเรามา ไม่ต้องเอาน้ำมาเยอะนะ มันจะย้อยเนอะ เอาไก่สัก3ชิ้นก็พอ โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็ ม้วนมันเข้า เสร็จแล้ว1ชิ้น โอเคเรามาทำไส้ถัดไปก็คือ ไก่เต๊ะ เหมือนเดิมใส่ผักก่อนเนอะ ตามด้วยแตงกวา มะเขือเทศ แครอท ก็ ไก่สเต๊ะของเรา 3ชิ้นเหมือนเดิม เพิ่มให้ก็ได้แต่ชิ้นเล็กหน่อย โอเค นี่นะครับ ใส่น้ำจิ้มสเต็ก เรียบร้อย จากนั้นก็ wrap it.